สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ใน แบบพัฒนาทักษะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ คือนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์นั่นเองก็จะมี นาฏยศัพท์หมายถึงอะไรเด็กๆยังจำได้กันไหม ก็คือคำที่ใช้เรียกนะคะ ท่าทางทางนาฏศิลป์ไทย ซึ่งเป็นศัพท์เฉพาะเช่นนะคะท่าจีบคว่ำจีบหงายนะคะ จีบปกหน้าปกข้าง เด็กๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมนะคะ ก็จะรวมไปถึงท่าทางทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ ท่าทางทางนาฏศิลป์ไทยก็จะมีอะไรนะ ดีใจ ปฏิเสธ โกรธ มองดูอะไรแบบนี้นะคะ ที่เราได้เรียนกันไป ในสัปดาห์หลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะทำแบบพัฒนาทักษะนะคะ ในหนังสือของเด็กๆจะอยู่ในหน้าที่ 94 นะคะ หน้า 94 นะคะ มีแบบทดสอบด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกนะคะ จากนั้น เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ให้เขียน ชื่อ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมาพบปะเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ